มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิดวันอังคาร ทำนายตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคม ทำนายตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมจนถึงวันที่สิบสอง สิงหาคมปีพศสองห้าหกห้าระยะการทำนายเจ็ดวัน มาดูซิว่าผู้ที่เกิดวันอังคารจะได้ไพ่อะไร ได้ไพ่แปดถ้วย เก้าถ้วย หนึ่งเหรียญ สิบไม้เท้าหนึ่งดาบ การงานการงานช่วงนี้เข้ามาเพียบขยันขันแข็งช่วงนี้ทำงานเยอะทำงานมาก เงิน เงินได้น้อยไปหน่อย แต่ก็ไม่ขาดมืออืมได้น้อยแต่ก็มาเรื่อยๆมีความเข้มแข็งมีความมานะอดทนจิตใจเข้มแข็งที่ดี อืม เป็นคนเด็ดเดี่ยว ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ โอเคมีโชคมีลาภโดยสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้ ส่วนเรื่องความรักคนโสด คนโสดช่วงนี้มีให้เลือกเยอะแยะแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนโสดผิดหวังอกหักบ่อย สำหรับคนโสด ส่วนคนที่อยู่ด้านที่มีคู่ คนที่อยู่ด้านที่มีคู่ให้ระวังเรื่องความไม่สบายใจ สามวันดีสี่วันทะเลาะ บางครั้งมีเรื่องไม่สบายใจ มีรักซ้อนเข้ามาด้วย สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ส่วนเรื่องเคราะห์ เคราะห์ให้ระวังเรื่องอาหารการกิน แล้วก็เรื่องสุขภาพระวังหักโหม มากจนเกินไปจะจะทำให้เหนื่อย โอเค ส่วนเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันอังคาร ก็คือเลขแปด เลขเก้าเลขหนึ่ง เลขสิบเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ และก็เลขหนึ่ง โอเค ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความที่ไว้นะครับขอบคุณครับ